ดงในวิริยะขององค์พุทธเจ้าโคตมะข่าวเป็นมหาชนก ตกน้ำอยู่ถึงเจ็ดวันได้ใช้ความเพียรพยายามบารมี จนได้รับผลตนของตนได้เสวยของราช ในเมืองมิถิลาอายุแก่ขึ้นมาได้ไปเป็นพระฤาษีบำเพ็ญ เนคขมะตับบะของตนได้องค์ญาณองค์ฌานเกี่ยวก้า ให้เราทุกคนจงคิดนึกพุทธเจ้าของเราทำกันมากลากกลำเต็มที่ เดี๋ยวนี้ตัวของเราเป็นมนุษย์ได้พบปะแล้วธรรมะขององค์พุทธะผู้มีเมตตาแก่สัตว์ทั้งหลายในโลก จึงได้วางพระศาสนาไว้ห้าพันปี ตัว